ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดกับรากผักชีนะครับ นี่คือน้ำที่เราลวกหนังเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ คั่ว ใส่หมู หมูบดใส่เลย หมูสุกแล้ว ภาพยนตร์ ไส้อ่อนลวกแล้วหั่นแล้ว ใส่เลยครับ พริกป่นใส่เลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลย เผ็ดเผ็ดเลย ชูรสใส่เลย อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะ เขาบอกว่าสุขภาพไม่ดี กินแล้วสุขภาพไม่ดี พอ น้ำปลา ทิพรส น้ำมะนาวใส่เลย คนทุกอย่างให้เข้ากัน ข้าวคั่วใส่เลย หอมรวม เรียบร้อย ลาบสุกร แจ๋ว